ดีที่สุดของ Obsidia ควรเล่นสายคริเต็มสูบหรือสายตีไวละลายแทงค์วันนี้ผมคัดมาให้เน้นๆ2สูตรที่คนใช้เยอะ ลองมาดูกันทีละชิ้นเลยว่าอันไหนจะเข้ามือแล้วพาเราคว้าชัยได้มากกว่ากัน มุมแดง สาย critical เน้นความแรงต่อดอกให้หนักหน่วงที่สุด ไอเทมหลักก็จะมีตามนี้ ลองเอาไปใช้กันได้นะครับ จุดเด่นของเซตนี้คือกรงเล็บแห่งฮัสกับไอเทมนักรบวิปลาสซึ่งเป็น key หลักสำคัญ ได้ทั้งดูดเลือดและคริแรงสะใจ ยิ่งถ้าติดคริตอนที่ passive เศษกระดูกทำงาน พวก mage และยิงฝั่งตรงข้ามมีสิทธิ์หายวับไปภายในไม่กี่วินาที ส่วนไอเทมเสียงแห่งสายลม ช่วยให้เราเดินเกมและฟาร์มได้ไวขึ้นในช่วงต้นเกม แต่มีข้อสังเกตก็คือถ้าไม่ติดคริ damage เท่ากับเบา และความเร็วในการโจมตีมันก็อาจจะไม่รัวสะใจเท่ากับอีกสาย build นี้จึงเหมาะสำหรับฝั่งตรงข้ามที่มีตัวบางๆเยอะจะยิงเปรี้ยงเดียวร่วง แถมยังมีดูดเลือดมากกว่า แทบไม่ต้องกลับบ้านกันเลยทีเดียว ส่วนมุมน้ำเงิน สายตีไวเน้นความพริ้วและยิงรัวแบบไม่พักหายใจ ไอเทมหลักก็จะมีตามนี้นะครับ จุดเด่นของเซตนี้ก็คือเคียวกัดกร่อน ดาบล่าปีศาจแล้วก็ง้าวทะเลคลั่ง การจับคี่ combo ไอเทมนรกแตกสำหรับแทงค์ยิ่งยิงยิ่งหนืดยิ่งยิงยิ่งละลายเลือด แล้วยิ่ง Obsidia มี passive ยิงซ้ำกระหน่ำตอก มันก็ยิ่งทำให้ดาบล่าปีศาจทำงานได้คุ้มค่าสุดๆ และยังได้ passive ตัดเลือดไปในตัว เจอพวกตัวอื่นหรือ heal แรงๆใน patch นี้ บอกเลยว่าจอดไม่ต้องแจว นอกจากนั้นก็ยังมีไอเทมปืนทำลายล้าง ซึ่งช่วยเพิ่มระยะยิงทำให้ Obsidia ปลอดภัยมากขึ้น แต่ข้อสังเกตก็คือ damage ต่อดอกอาจจะไม่เห็นตัวเลขติดคริบ่อยเท่ากับอีกสาย แต่ damage รวมๆต่อวิบอกเลยว่า HP ไหลยังกับเปิดก๊อกน้ำแน่นอน จากที่ได้ลองมาจนมือหงิก ถ้าจะให้เลือก build ที่ดีที่สุดสำหรับ Obsidia ใน meta ปัจจุบัน ผมขอยกให้สายคริมุมแดงเป็นฝ่ายชนะไปแบบเฉียดฉิวก่อนละกันนะครับ ขอโน้ตเอาไว้นิดนึงว่านี่เป็นความเห็นส่วนตัว ส่วนใครจะชอบเล่นแบบไหน ก็แล้วแต่สไตล์และความถนัดของแต่ละคน ลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับ ถ้าอยากตีแรงมันสะใจให้ไปสายคริ แต่ถ้าอยากตีเร็วยิงรัวจนฝ่ายตรงข้ามต้องร้องขอชีวิตให้หันมาสายตีไวโลด